One, two, three, come on!
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมา พามาดูปั้มลมตัวเล็กนะครับผม ตัวนี้ก็จะขนาดแค่ 24 ลิตรนะครับผม ตัวนี้ก็สั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวมอเตอร์อยู่ที่ 1,390 วัตต์ มันก็จะเป็นของยี่ห้อไทเกอร์นะครับ ราคา 3,000 กว่าบาทนะครับ ก็จะมีวาล์วออก 2 ด้านนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น แบบพลาสติกรุ่นใหม่นะครับผม แรงดันจะอยู่ที่ 8 บาร์นะครับ สูงสุด แล้วก็ตัว ท้ายลมจะเป็นแบบก๊อก แบบนี้นะครับ โอเค ก็ต่อไปนะครับ ก็จะทดสอบ ปั้มลมจากศูนย์นะครับผมว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ทำงานแล้วนะครับ เสียงก็ไม่ค่อยดังมากเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้ตัดแล้วนะครับ ก็ประมาณ 50 วินาทีนะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปเป่าลมดูนะครับ อันนี้ก็จะใช้ที่เป่าลม ของพูม่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเป่า พวกนี้ครับขี้ แล้วก็เวลาเป่าก็ปั๊มก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับผม แต่แรงดัน นะครับผมกดค้างก็จะอยู่ที่4 บาร์นะครับ โอเคครับ ก็ต่อไปนะครับแล้วก็จะลองกับปืนลมตัวนี้นะครับ เป็นของเก่า นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองถอด น็อตล้อนะครับ ไม่ออก แน่นเกิน
นะ
แน่นเกินอันนี้แน่นเกิน
ที่กากวะ
อ๋อ ไม่ออก อันนี้ก็อาจจะไม่แต่ปั๊มลมมันไอตัวนี้มันไม่ค่อยดีนะครับบล็อกลม มันก็เลยไม่ออก
ไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง
แต่ก็คือใช้ได้นะครับผม ใช้ได้แต่มันก็ยิงได้ นี่อันนี้ใช้ที่เติมลม มาดูนะ นี่นะครับตอนนี้ จะอยู่ในเดี๋ยวผมจะปล่อยไปนะ นี่ตอนนี้ปล่อยลมมาเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเติมนะครับ นี่ ขึ้นอย่างรวดเร็วอยู่นะครับผม ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยนะครับ ขนาดแบบเล็กๆนะครับผม
ค่ะ ไม่เห็นเลยอะค่ะ
ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ